เป็นยังไงกันบ้างคะไม่ได้มาเมาให้ฟังกันหลายวันแล้วเนาะคิดถึง วันนี้หูผึ่งกันเข้ามาเลยสินะคะพวกมึง ดิฉันจะมาเมาชีวิตในสลัม วัยเด็กของดิฉันจำอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเด็กมากนะ ไม่ใช่จำอะไรไม่ได้แต่ว่าไม่ค่อยได้แบบคือมันเด็กมากอะคือจากที่นั้นมานานมากแล้วนะคะตอนนี้ถ้าให้แบบว่ากลับเมืองไทยแล้วไปขับรถไปอะไรเงี้ยก็ไปไม่ถูกแล้วนะ ก็มาเล่า TK เนี่ยเกิดมาในครอบครัวคนจนนะคะจนมาก จนแบบ ขอเล่าไปถึงคุณปู่คุณย่าแท้ๆก่อนคุณปู่คุณย่าแท้ๆเนี่ยมีลูก5คนนะพ่อ TK เป็นลูกคนที่4แล้วก็มีลูกตอนที่อายุยังน้อยมากนะคะมีลูก3คนติดกันตั้งแต่ปี20ปี21ปี22อ่ะ2หมายถึง25 21 2520 2521แล้วก็2522 TK เป็นเกิดปี2522นะคะใครก็เกิดปีเดียวกับดิฉันมั้งคะส่งเสียงหน่อย แล้วก็พ่อแม่ตอนนั้นก็เพิ่งอายุ20นะคะมีลูกคนแรก ก็ คิดนะว่าทั้ง3คนเนี่ยอุบัติเหตุหมด <laughs> คงไม่ได้ plan ที่จะมีลูกตอนอายุ20หรอกนะ ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยถาม anyway เราเนี่ยมีวาสนาดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือปู่ของ น้องชายของปู่แท้ๆเราเนี่ยนะคะปู่แท้ๆเราชื่อปู่พงนะเอาให้รู้กันถึงโคตรเง่าสักหลาดกันไปเลยแล้ววันเนี้ย แล้วก็ปู่ที่เลี้ยงเรามาเนี่ยชื่อว่าปู่เจน นะปู่เจนเนี่ยมีเมียชื่อย่าแอ๋วนะคะย่าแอ๋วก็เป็นแบบเป็นผู้หญิงที่เรารักมากที่สุดในชีวิตนะคะเป็นผู้หญิงเราก็เป็นผู้หญิงคนเดียวที่รักเรามากที่สุดในชีวิตเขา อย่าพูดไม่อยากร้องไห้ ปู่แท้ๆกับย่าแท้ๆเราเนี่ยจนมากนะมีบ้านอยู่ในชุมชนสลัมวัดมะกอกถ้าเราเรียกไม่ผิดนะก็คือแบบหมู่บ้านที่มันชุมชนอะสลัมอะวัดมะกอกแล้วก็เป็นบ้านที่ขายของชำขายน้ำส้มคั้นขายน้ำมะนาวขายอะไรแบบนี้นะเท่าที่เราจำความได้นะคะ แล้วก็มีลูก5คนลูก5คนก็ยัดกันอยู่ในบ้านหลังนี้หลังเดียวนะ <coughs> รวมถึงครอบครัวของพ่อเราด้วย ก็เราจำอะไรในนั้นได้ไม่มากนะคะแต่ว่าพอจะจำลักษณะของบ้านได้นิดหน่อย ว่าเป็นร้านขายของชำ เป็นบ้านไม้แล้วก็จะมีบางส่วนของบ้านที่เป็นสังกะสีอะไรอย่างเงี้ยคิดดูสิบ้านนี้มันมีสังกะสีอ่ะ ต่อไปมาเริ่มทำคิ้ววันนี้จะลองเปลี่ยนใช้ของ NYX นะคะเป็นสีเนี้ยคล้ายๆสีตลับนี้เลยนะสีเบอร์06เนี่ยคล้ายๆกับUrban Decay ที่ TK ชอบใช้นะอันนี้สีชื่อว่า ECP06 Blonde ทีนี้เนี่ยก็ เกิดก่อนกำหนด จะตายแหล่ไม่ตายแหล่นะหมอยังบอกกับที่บ้านนะคะว่าให้ทำใจอะไรเงี้ยสภาพเราน่าสงสารมากอะไรเงี้ยแล้วก็ดำมากดำจนเขียวอะคิดดูสิเธอดำจนเขียวเข้าใจความรู้สึกเข้าใจปะว่ามันดำแค่ไหนอะ เสร็จแล้วก็ ย่าเขาก็เลยแบบเห็นแล้วก็สงสารนะคะ ว่าแบบพ่อแม่ก็จนและยังจะเกิดออกมาเป็นแบบนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยแกก็เลยเอาเรามาเลี้ยง แล้วปู่ย่าที่ปู่เจนกับย่าแอลที่เอาเรามาเลี้ยงเนี่ยนะคะแกค่อนข้างมีฐานะดีถามว่าทำไมแกฐานะดีในขณะที่น้องชายพี่ชายของแกที่เป็นปู่แท้ๆของเราเนี่ยยากจนนะก็เพราะว่า ปู่เจนเนี่ยมีเศรษฐีมาขอไปเลี้ยง เศรษฐีคนนั้นก็มีที่มีทางมีเป็นแบบอำมาตย์ทำงานในรั้วในวังอะไรประมาณนี้เนี่ยนะก็เวลาทำงานได้ทำงานเขาก็มีทำงานดีก็มีรางวัลใช่ไหมล่ะรางวัลสมัยนั้นที่ได้กันก็จะเป็นแบบที่นาข้าวสารวัวควายอะไรประมาณนี้เนี่ยนะคะ แกก็คงได้ที่มาพอสมควรอะไรเงี้ย เสร็จมาถึงตอนเราที่เขาเอามาเลี้ยงเนี่ยก็สาเหตุก็เป็นอย่างนั้นแหละเขาสงสารแม่เรานะเราว่านะคะเราก็สงสารเราด้วยเห็นใจอยากจะ ช่วยแบ่งเบาภาระให้กับพ่อแม่เรา ก็เลยไปหิ้วดิฉันมาเลี้ยง นะเราก็เลี้ยงนี่ไม่ได้เลี้ยงแบบ ไม่ได้เลี้ยงให้น้อยเนื้อต่ำใจอะค่ะเลี้ยงให้จนวันหนึ่งกลายเป็นเด็กที่แบบว่าเอาแต่ใจตัวเองอยากได้อะไรต้องได้ไม่ใช่แค่ต้องได้ต้องได้เดี๋ยวนี้มีพี่เลี้ยงรายล้อมนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเองไม่ต้องทำงานบ้านไม่ต้องซักผ้าไม่ต้อง จะออกจากบ้านมีคนเปิดประตูรถให้จะไปโรงเรียนมีคนแต่งตัวให้ เป็นเด็กที่เติบโตมาแบบนั้นนะคะ เอาแต่ใจตัวเอง นะคะเพราะว่า ปู่ย่าเลี้ยงค่อนข้างที่จะตามใจเราจะไปโทษเขาไม่ได้นะคะเพราะว่าเราเป็นเด็กที่แบบไม่เจียมเนื้อเจียมตัวเองนะ แต่ว่าตอนนั้นน่ะมันยังไม่รู้มันเพิ่งมารู้ตอนโตนะคะว่าแบบเราน่าจะเป็นเด็กที่แบบ nice กว่านี้อะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นเป็นคนที่แบบว่าเอาแต่ใจตัวเองมากอะไรเงี้ย คือเรียกว่าขาดความเจียมเนื้อเจียมตัวดีกว่าไม่ได้รู้ว่าแบบที่มาที่ไปของตัวเอง มันทำขนาดนั้นไม่ได้เราถือว่าเราเป็นผู้อาศัยนึกออกป่ะเราจะไปทำอย่างนั้นทำตัวเสมอเหมือนลูกเขาอะไรเงี้ยมันไม่ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าปู่ย่าก็เลี้ยงเหมือนลูกนะให้เงินไปโรงเรียนวันละเยอะๆเลยนะคะช่วงเรียนมหาลัยเนี่ยเป็นช่วงที่ช่วงเรียนม.ปลายกับช่วงเรียนมหาลัยเนี่ยเป็นช่วงที่บ้านเราค่อนข้างมั่งมีนะคือหมายถึงปู่ย่าเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่งมีนะเพราะว่า ขายที่ได้จำนวนเยอะพอสมควรนะคะเป็นที่แถวพระราม 9คิดดูสิเมื่อสมัยนู้นที่แถวพระราม 9ช่วงแบบ RCA มันดังแล้วอะไรมันดังแล้วอะมีโรงพยาบาลมีอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ถูกๆแล้วตอนนั้นน่ะนะคะแล้วที่เป็น10 ไร่ ก็เป็นเด็กที่ไม่เห็นอกเห็นใจคนอื่นนะคะเรียกคนใช้ก็เรียกว่าคนใช้ คนขับรถก็เรียกว่าคนขับรถอะไรเงี้ยคนสวนก็เรียกคนสวนคือเรียกแบบ ไม่นึกถึงจิตใจคนฟังอะว่า คนฟังเขาจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยนะคะ นิสัยของ TK เนี่ย มาพลิกผันจริงๆเนี่ยก็คงจะเป็นตอนที่เริ่มทำงาน นะอันนั้นก็รู้สึกว่าเป็นคนแบบเป็นมิตรขึ้นนิดนึงเพราะว่าจะต้องติดต่อกับนักข่าวเยอะแยะนะคะแล้วก็ลูกค้าอะไรเงี้ยก็ เป็นคนแบบหัดรู้จักยิ้มแย้มมากยิ่งขึ้น แต่ก็ เมื่อหลุดจากสภาพของการทำงานเนี่ยก็กลับมาเป็นคนเดิมก็คือมีแฟนก็เหวี่ยงแฟนกลับมาบ้านเหวี่ยงพี่เลี้ยงอะไรประมาณนี้คือเอาแต่ใจตัวเองนะ จนกระทั่งมาอยู่ที่อเมริกาแล้วก็มาทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟนะคะ มีแบบ มันน่าเกลียดจนเป็นเด็กเสิร์ฟที่นี่นะเขาไม่ได้ฝรั่งเขาไม่ได้ดูถูกคน เหมือน อย่างบ้านเรานะเขาให้เกียรติคนนะคะเด็กเสิร์ฟที่นี่ทำงานถ้าหากว่าทำงานร้านอาหารดีๆอ่ะเดือนหนึ่งอ่ะทำงานได้ตีเป็นเงินไทยแล้วได้เป็นแสนนะเราเคยทำได้แบบเดือนเป็นแสนนะคะสำหรับการเป็นเด็กเสิร์ฟธรรมดาอะไรเงี้ย เขาก็คนที่นี่ค่อนข้างให้เกียรตินะ เวลาเขาจะเรียกใช้เราจะ ขอสั่งขออะไรเขาก็พูดจากับเราดีๆนะคะ แล้วก็อันนั้น ในลักษณะของร้านอาหารดีๆนะแต่ก็เคยไปเจอร้านอาหารที่ไม่ดี เคยไปทำงานในร้านอาหารไม่ดีแล้วก็เจอคนพูดจาไม่ดีใส่แล้วก็รู้เช่นเห็นชาติวันนั้นนะเดี๋ยวจะใช้สีขาวๆอันนี้นะคะสีแรกในการไฮไลท์คิ้วข้างบน เอามือไหมมันต้องลำบากขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเอามือก็ได้ปะ เนี่ยแล้วก็ นิสัยมาเปลี่ยนที่นี่จริงๆนะเป็นคนแบบ เราเนี่ยเป็นคนปากหนักนะคะจะเนื่องจากไม่เคยต้องแบมือขอใครไม่เคยต้องขอความช่วยเหลือจากใครไม่เคยต้องหยิบยืมอะไรจากใครเนื่องจากปู่กับย่าที่เลี้ยงมาเนี่ยมีไว้ให้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะจนกระทั่ง มาอยู่ที่นี่แล้วก็ลำบาก แต่ไม่เคยคิดที่จะขอให้ใครช่วยเราต้องสู้ด้วยตัวของเราเองนะคะ เดี๋ยวขอใช้สีนี้ก่อนสีทองสีที่3เพิ่มไปบริเวณหัวตานิดนึง ไปจนถึงกลางตา เราไม่เคยต้องขอใครกิน นะพอมาอยู่ที่นี่เราก็ลำบากสารพัดแต่ว่าเราก็จะทนนะคะเพราะว่ามันเป็นทางเลือกของเราเองอะไรประมาณนี้ตกลงนี่ก็ได้เล่าเรื่องสลัมของดิฉันไปบ้างหรือเปล่าคะเนี่ยงงแล้วเนี่ยเริ่มงงแล้ว นี่นะคะ สำหรับ บุคคลที่วิน ได้ของรางวัลจาก TK ไปนะคะอันนี้เขียนใส่ซองให้เรียบร้อยนะคะติดยังไม่ได้ใส่ซองนะแต่ว่าเขียนจ่าหน้าซองไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เป็นซองที่เป็นบับเบิ้ลอย่างดีนะอยู่ก็เตรียมรอไว้ละกันซองแบบนี้นะคะกำลังจะไปถึงที่บ้านในเร็วๆวันนี้นะคะ เขียนเดี๋ยวเขียนขอบตาก่อน จนกระทั่งเวลาเนี่ยมันผ่านล่วงเลยมานะคะประสบการณ์ชีวิตเราก็ มันก็มีมากยิ่งขึ้นเนาะจนมาวันนี้นะคะ เราเนี่ยมันเหมือนแบบที่สูงสุดจนมันคืนมาสู่สามัญอะ มันความสุขที่เราเคยได้ในวัยเด็กเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดในชีวิตของเรานะคะ เพราะว่า เป็นวัยเด็กที่ ได้รับความรักแบบ ที่ ไม่มีใครรักเราได้ขนาดนั้นนะคะแม้แต่กับพ่อกับแม่เราเองก็ตามเขาไม่เคยทำให้เรารู้สึกว่าเขารักเรามากขนาดที่ปู่กับย่ารักเรานะหรือแม้กระทั่งแบบอาที่เลี้ยงเรามานะคะ ไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานเขาสักนิดนึงอะแต่ว่าเขาเลี้ยงเรามาแบบว่า ขับรถไปส่งที่โรงเรียนนะคะไปรับไปส่งไม่เคยต้องกลับรถเมล์เอง ตั้งแต่เด็กจนโตพอมาเรียนมหาลัยก็ซื้อรถให้ขับอีก อะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่ามันตัวเองคิดดูสิว่าคนเราอะ เด็กที่เกิดในสลัมอะ มันจะมีแชนส์แค่ไหนคะที่จะมีสิทธิ์ไปได้เรียนโรงเรียนดีๆโรงเรียนปานพันธ์เนี่ยเราเรียนตั้งแต่ อนุบาลนะคะจนถึงม.ปลาย ก็คือ14ปีในรั้วปานพันธ์อ่ะเป็นคนแบบเป็นคนไหว้สวยเป็นคน มีกิริยามารยาทที่เรียบร้อยนะคะ เป็นเพราะ คุณครูที่โรงเรียนปานพันธ์สั่งสอนนะแล้วก็ที่บ้านด้วยนะคะหมายถึงปู่ย่า ส่วน พอจบจากปานพันธ์มาปุ๊บเนี่ยก็ มาเรียนที่ม.กรุงเทพม.กรุงเทพนี่ก็ค่าเทอมเท่าไหร่อะคะความรู้คู่ความรวยอะม.กรุงเทพอะ ตอนนั้นที่เราเรียนเนี่ยก็หน่วยกิตละพันหน่วยกิตละพัน นะวิชาละ3หน่วยกิต ก็คิดดูสิว่าวิชาละเท่าไหร่เรียนเทอมหนึ่งอะบางทีก็5วิชา6วิชา แล้วนั่นยังไม่รวมนะค่าหนังสือ ค่าเครื่องแบบค่าน้ำมันค่าที่จอดรถ ค่าอะไรต่อค่าอะไรอะไปเรียนในม.กรุงเทพอะคิดดูสิ เขาก็เลี้ยงเรามาจนแบบว่าชีวิตมันไม่เคยต้องขาดนะคะไม่เคยรู้สึกว่าขาดมีแต่รู้สึกว่าได้จนเกินพอดีได้จน กลายเป็นความเคยชินพอไม่ได้แล้วเป็นเรื่องใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ไม่น่ารักอะค่ะเป็นเด็กที่ทำตัวไม่น่ารักไม่น่ารักเลยนะคะอย่าให้เล่าเลยว่าความร้ายกาจ ของดิฉันนี่มันขนาดไหนนะรู้แต่ว่าวันนี้เนี่ยสำนึกแล้ว เพราะจากการที่ได้มาเป็น เด็กเสิร์ฟที่นี่นี่แหละถึงได้หายโอเค TK ก็แต่งตาเสร็จได้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวทาแก้มนิดนึงนะคะปัดแก้มปัดแก้ม น้องๆคะมาวันนี้พี่จะขอ เล่าเรื่องของความสุขความทุกข์ให้ฟังนิดนึงกันดีกว่านะ ถือไม่ถือเป็นซีเรียสนะคะเราพูดให้ฟังกันเฉยๆเดี๋ยวจะขอปัดแก้มไปด้วยใช้ของแม็กอันนี้ สีอะไรก็ไม่รู้ ความพี่เนี่ยเป็นเด็กที่ในวัยเด็กนะคะเป็นวัยเด็กที่เอาแต่ใจตัวเองแล้วก็ได้ทุกสิ่งที่อยากได้ไม่เคยได้อะไรหลังใครนะคะ ตอนช่วงเรียนม.ปลายเนี่ย โทรศัพท์เครื่องละ 30,000 ปู่ย่ายังซื้อให้เลย สมัยเมื่อ15ปีที่แล้วนะโมโตโรล่าโทรศัพท์ที่ TK ใช้เป็นรุ่นแรกในชีวิตเลยนะคะชื่อว่า Motorola DPC 650 ไป search ดูสิว่ามันเครื่องใหญ่ขนาดไหนอะ นั่นน่ะ อยากได้อะไรก็ต้องได้มาตลอดแล้วก็เวลาได้เนี่ยก็จะมีความสุขอยู่กับของสิ่งนั้นพักหนึ่งนะคะพักเดียวจริงๆแล้วก็จะกลับมาจิตใจร้อนรนอยากได้อย่างอื่นอีกแล้วอะไรเงี้ยทั้งๆที่เมื่อวานเพิ่งจะสเปนเงิน 30,000 ไปกับการซื้อโทรศัพท์กลับมาบ้านเหอะของได้ไม่เท่าไหร่ ก็ อยากได้ นู่นนี่นั่นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบ แล้ว ตัวเองคิดดูสิว่าเวลาอยากได้อะไรแล้วมันไม่ได้เนี่ยมันร้อนรนจิตใจขนาดไหนนี่ผมอะไรเนี่ยนี่อะไรนี่อะไร ฉันก็คงต้องติดกิฟเธอขึ้นไปอะสินะฉันติดไปแล้วนี่เธอยังจะหลุดออกมาอีกเหรอ อีหอยกาบ ผมอะไรเนี่ย ก็ไม่ได้ยืดนะสินะมันถึงได้ฟูขนาดเนี้ย หมายถึงไม่ได้รีดอ่ะเสร็จละทาแก้ม เสร็จแล้วเนี่ย ก็เท่ากับว่ามันเป็นความสุขที่ไม่จีรังใช่ไหมล่ะ มันเป็นความสุขที่มาแล้วก็ไป สักเดี๋ยวความทุกข์จากการอยากได้ของสิ่งอื่นเนี่ย มันก็จะเข้ามาแทนที่อยู่ในหัวใจเราอีกนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่ความสุขที่มันจะอยู่กับเราได้นานนะคะ เคล็ดลับที่ทำให้ TK ดูเป็นคนที่แบบสดใสมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะ แก่แล้วแต่ยังดูไม่แก่อะไรอย่างเงี้ยยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ตลอดเวลา ก็เพราะนะคะTK เป็นคนที่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะ มันจะมีข้าวของเดี๋ยวแมวกำลังจะโดดมา น่ะ โอเค มึงนี่นะอีแคลแพลจะต้องมาอยู่กับฉันตลอดเวลานะสินะ ทาปากทาปากวันนี้เป็น palette ที่ทำขึ้นมาเอง สีแบบนี้จะให้พูดว่าอะไร นะคะ พอเวลาได้ของมาสิ่งหนึ่งเนี่ย เราก็จะมีความสุขอยู่กับสิ่งนั้นไม่นาน แล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องอยากจะไปอยากได้ของสิ่งอื่นอีก เพราะฉะนั้นพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีดีที่สุดนะคะ นั่นคือข้อแรกนะ พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีนะคะ กับข้อที่2นะคะ คืออยู่กับปัจจุบัน อย่าไปคิดว่าเมื่อวานมันทำไม หรือว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง พูดข้ามไปข้ามมาเนาะ TK เนี่ย พูดจาไม่ค่อยจะรู้เรื่อง เดี๋ยวขอใช้อันนี้อีกทีนึงก็แล้วกันชอบชอบชอบจริงๆนะอันเนี้ยของลิปสติกของ Maybelline ที่ออกใหม่นะ สีอันนี้ก็คือสี 060เนี่ยไปทาเข้ากับ สีลิปสติกที่ TK ทาไปเมื่อกี้ดูสีแล้วรู้สึกว่ามัน match กับ the rest of the face อะไรเงี้ยนะคะเอาอีกแล้วชอบพูดภาษาอังกฤษผสมภาษาไทยอะไรเงี้ยเคยมีคนเขาขอมานะ บอกว่าให้พูดอย่าพูดภาษาไทยผสมภาษาอังกฤษ เราก็เข้าใจนะคะว่ามันฟังแล้วมันน่ารำคาญ แต่เราปรับบางทีเราปรับโหมดไม่ทันนะ เพราะว่ามันอยู่ที่นี่มันพูดแต่ภาษาอังกฤษนะคะ ไปละเสร็จแล้วค่ะ แต่งหน้าของดิฉันวันนี้ contour อะไรก็ไม่ต้องนะ เพราะว่าเป็นวันสบายๆ นี่สบายเลยนะ ฉันก็ยังจะจัดตาไปขนาดนี้